เหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกะพ้อม นี่ครับหรือ ชาวบ้านมักนิยมเรียกกันว่าเหรียญบินนะครับสำหรับรุ่นนี้ จะสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับด้านหลังก็เป็นหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับเป็นผู้ปลุกเสก นะครับว่ากันว่านะครับว่ากันว่าตอนปลุกเสกนั้นเหรียญรุ่นนี้บินอยู่เหนือศีรษะ หลวงพ่อเนื่องนะครับ นะครับ เล่าต่อๆกันมานะครับก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเหรียญ บิน นะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับตรงนี้จะเหมือนมีร่องนะครับ เป็นร่องๆทุกเหรียญนะฮะ เหรียญก็ ไม่หนาไม่บาง นะครับด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อครึ่งองค์ นะครับผม ราคาปัจจุบันก็อยู่ที่หลักร้อยปลายๆถึงหลักพัน ต้นๆนะครับ นี่หน้าตาของพ่อคง คมชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ พื้นผิว ค่อนข้างเรียบตึงครับตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับอักขระเลขยันต์เป็นแท่งชัดเจนไม่เบลอ นะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด วัดบางกะพ้อม อุปชาคง นี่ครับอักขระคมชัดมาก ราคาจับต้องได้นะครับน่าสะสมมากนะครับราคายังเบามาก นะครับแล้วก็ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ นะครับเทียบกับพระราคาสูงๆได้เลยนะครับสามารถ แขวนคอได้สบายใจเลยนะครับรุ่นนี้นี่บล็อกนิยมนะครับหูจะมีขีด อันนี้คือบล็อกหูขีดนะครับนี่ หูขีดมีเส้นแตกขีดขึ้นมาชัดเจนนะครับ มาที่ด้านหลังนะครับจะเป็นรูป หลวงพ่อเนื่องนะครับวัดจุฬามณีครึ่งองค์เหมือนกันนะครับลาภผลภูนทวี นี่ครับ ขอบ ปิ้นตั้งเป็นธรรมชาตินะครับปิ้นเล็กน้อยนะครับรุ่นนี้ มีปิ้นแบบเล็กน้อยนะครับนี่ นี่ครับ ลาภ ผลนะครับภูนทวี นี่ครับใบหน้าหลวงพ่อเนื่อง ผมชัดเจนนะครับ รอยปิ้นตรงรูเจาะนะครับเป็นธรรมชาติ นี่ครับผม วัดจุฬามณี มาที่ขอบข้าง นี่ครับลักษณะตัวตัดข้าง เป็นตัวตัดทั่วไปนะครับเบสิกเหรียญพระสร้างปี ยี่สิบเจ็ด ตัวตัดฉีก ตัวตัดแบบนี้ดูง่ายนะครับ นี่ครับบล็อกหูขีด ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ พระย่อยนะครับหรือจะเรียกว่าพระย่อยๆนะครับราคาไม่แพงนะครับ หลักร้อยไปปลายถึงหลักพันต้นๆนะครับขึ้นอยู่กับความสวยงามนะครับแล้วก็ผู้เช่าบูชาแล้วก็ผู้ ขายนะครับจะตกลงกันก็แนะนำนะครับเป็นเหรียญดี น่าสะสมนะครับหรือว่าจะเช่าไป ให้ลูกให้หลานห้อยนี่ก็ เชื่อถือได้สบายเลยครับสำหรับพุทธคุณนะครับสำหรับ เหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกะพ้อม หรือว่าเหรียญบินนะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับผม